วันนี้มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
อ่ะให้หนูพูดเลย
อ่ะอยากพูดอะไรก่อนอยากพูดอะไรก่อน
ให้หนูพูดก่อนอ่ะ
เริ่มก่อน หนูโสดแล้วอะไรก็ว่าไป
เอ๊ย ไม่ ไม่พูด
อ่ะเป็นไงบ้างครับตอนนี้สภาพจิตใจโอเคไหม
สภาพจิตใจเป็นไงบ้างเออ
ก็จริง ๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ ครับผม ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว อะไรเงี้ย ก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ ครับผม แล้วก็มีเพื่อน มี มีพี่มีน้อง มีแบบ มีทุก ๆ คนคอยให้กำลังใจครับ
อืม
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะถ้าจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โฮ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอ จริง ๆ แล้วก็คงรู้สึกว่า ก็น่าจะประมาณเกินครึ่งมาแล้วนะ เกินครึ่งมาแล้ว ก็คือเราก็แบบว่า เออ เราก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ อะไรอย่างงี้
ครับแต่หลายคนก็เป็นห่วงว่าแบบเราโพสต์เศร้าบ่อยอะไรเงี้ยแบบ
ค่ะได้ได้ดูที่ปาง
ใช่ หลาย ๆ คนก็เป็นห่วง ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่เป็นห่วงกันครับผม แล้วก็รู้สึกว่า เออ แบบดีใจที่แบบว่าวันหนึ่งเราเห็นแบบว่า แบบคนคอยซัปพอร์ตเรา คนรักเราเต็มไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ดูที่น้องปรางสัมภาษณ์ไหมคะพี่ปาง
ตอนนี้
จริง ๆ แล้วก็ได้ จริง ๆ แล้วก็ตอนแรกจริง ๆ ไม่ได้เห็นหรอกครับ แต่ว่าก็ ส ทุกคนก็กระหน่ำส่งมาค่อนข้างเยอะเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ ก็ได้เห็นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างครับพอเราได้ที่เห็นจากการที่คนส่งข่าวมาให้เราก็เป็นอย่างที่น้องเขาพูดไหม
ก็โอเค
หมายถึงเหตุผลที่ชี้แจงมาใช่ไหมครับ ก็ ก็เป็นอย่างที่เขาพูดครับผมใช่
คือว่าไม่มีมือที่สามเนาะยืนยัน
ใช่ครับผม ก็เป็นอย่างที่เขาพูดเลยครับ จริง ๆ แล้วโอบก็รู้เท่า ๆ ทุกคน แล้วก็รู้เท่าที่เขาบอก อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างอย่างความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยค่ะมันคนรู้สึกว่ามีความมีมะปรางซะส่วนใหญ่ว่าแบบมองแล้วคนแบบรักแข่งอะไรต่างๆด้วยอย่างเงี้ยอย่างโอบเอง
อ๋อ จริง ๆ แล้วโอบว่ามันเป็นตามที่เขาตอบเลยครับ ใช่ ๆ ๆ เป็นตามที่เขาตอบ
ตอนตอนนี้ขออนุญาตถามว่าเปอร์เซ็นต์ในการแบบถ้าพูดว่าตอนเนี้ยสภาพจิตใจเรา move on ได้ไหมครับกับรักครั้งนี้
มันก็ต้องใช้เวลาครับ ผมรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลา
อ๋อ
เพราะว่า โอ้โฮ พี่ ที่ผ่านมามันก็ หกปีเนาะ
มันยัง
มันก็ หก ปี แล้วเราก็รู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดี มันก็เป็นความรักที่ดี อะไรอย่างเงี้ย แล้วโอบก็จริงจังกับมันมาก ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าโอบก็ตั้งใจแล้วก็จริงจังกับความรักใน
ครับ
ส เอ่อ ในครั้งนี้มาก ๆ เลย
แสดงว่าโอบก็เสียดายเวลารักเหมือนกันกับมันเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วเนาะ
อืม จริง ๆ แล้วไม่เสียดายครับ คือเรารู้สึกว่าเรา ส หมายถึงว่าเรา ถ้าถามว่าลึก ๆ เสียดายไหม เราก็เสียดายแหละ เราก็เสียใจไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่โอบบอกว่าโอบอะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไร โอบตั้งใจแล้วก็จริงจังกับความรักในครั้งนี้มาก
ไม่ไม่
ๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วหมายถึงว่า มันก็เป็นการเคลียร์กัน แล้วก็มีการแบบว่าคุยกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันก็ มันก็ต้องยอมรับ แล้วก็เราก็รักษามัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้ไม่ได้จริง ๆ ก็ไม่เป็นไร เราต้องยอมรับ
คนเศร้าๆเพลงเศร้าก่อนหน้านี้เยอะเยอะพอสมควรอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นช่วงเป็นห่วง
มันเป็นช่วงที่ที่ที่เรา hurt หนักด้วยไหมตอน
อืม จริง ๆ แล้วมันเป็นเหมือนช่วงที่จิตใจเรามันค่อนข้าง เซนซิทิฟ อยู่ครับคือเราก็จริง
อืม
ๆ แล้วการ เรื่องการโพสต์ภาพ หรือว่าโพสต์แบบรูปใน Instagram โอบของ หรือว่าในไอจีที่เป็นแบบว่ากล้องฟิล์ม เอ่อ กล้องฟิล์ม อะไรอย่างเงี้ย โอบก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่แบบจิตใจมันค่อนข้าง เซนซิทิฟ อะไรอย่างเงี้ย คือเรา โพสต์ไปบางทีเนี่ยเราแบบมีสภาวะที่อยู่ในความรู้สึกนั้นๆ หรือว่าบางทีเนี่ยคือเราแค่ในรูปภาพนั้นนะครับมันมี action เป็นของมัน คือบางทีเราก็จะตั้งรูปหรือตั้งแคปชั่นเนี่ยให้มันตรงกับภาพนั้นๆ หรือ action นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเนี่ยเราก็ไปเอา quote ต่างๆ หรือว่าเนื้อเพลงต่างๆเนี่ยมาโพสต์อะไรอย่างงี้ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีเจตนาหรืออะไรที่อยากจะพาดพิงถึงใครเลยครับ
ถึงใครเออ
อย่างอย่างเป็นห่วงเป็นห่วงน้องใช่ไหมครับเพราะว่าน้องก็โดนโจมตีค่อนข้างหนักพอสมควร
แล้วตอน
ใช่ก็เป็นห่วงเขาครับ
เลยอ่ะ
ครับขออนุญาตถามเรื่องที่พี่
แต่ว่าเรื่องราวต่าง
จ้า
สาวโพสต์
พี่สาว
ครับ
แล้วหลายคนก็โยงเออว่า
คนก็เลยไปจับประเด็นนิดนึงอะไร
ครับ
มันเป็นจากการที่น้องให้สัมภาษณ์หรือเปล่าเพราะว่าเรื่องราวมันคล้ายๆกันกับสิ่งที่เราเจออยู่
คือจริง ๆ แล้วอะครับต้องแจ้งก่อนว่าโอบอะก็เห็นพร้อมๆทุกคนคือตื่นมาโอบก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่โอบทำงานค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
เออมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าโอบเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
lost communication กับพี่สาวโอบผมไม่ได้คุยเรื่อง detail กับเขาเลยเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ต่างประเทศด้วย แล้วทีนี้เนี่ยพอเกิดเรื่องขึ้นมาโอบก็เลยได้โทรไปหาเขาแล้วก็ได้บอกเขาว่าแล้วได้คุยว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้วนะเขาก็เลยว่าเออแบบอยากจะฝากขอโทษมาถึงทุกคนที่แบบได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้รวมถึงแบบว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบใครก็ตามหรือรวมถึงมะปรางด้วย แล้วว่าวันที่โอบจะได้เจอเขาใน week หน้าเนี่ยโอบจะเป็นตัวแทนในการไปขอโทษเขาจากพี่สาว
สรุปพี่สาวเข้าใจผิด
ก็จริง ๆ แล้วโอว่ามันเป็นความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับ จริง ๆ แล้วอย่างที่โอบอกว่าเขา lost communication ไปคือเขาอาจจะไปแบบว่าไปดูนั่นดูนี่มาแล้วเกิดการที่แบบว่าเรายังไม่เกิดการอธิบายอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พอพอพอด้วยความที่ข้อความมันค่อนข้างรุนแรงอ่ะโอ้คนอาจจะมองว่าหรือว่าพี่น้องอาจจะคุยกันแล้วแล้วมันก็หลุดออกมาเป็นคำพูดนั้นออกมาด้วยหรือเปล่า
จริง ๆ แล้วอย่างที่โอบแจ้งไปเลยครับว่าเอ่อเขาเนี่ยอยู่ต่างประเทศ โอบนี่เขาไม่เคยคุยเรื่องความสัมพันธ์อะไรกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอบเลยรู้สึกว่าเออแต่สุดท้ายแล้วโอบอยากจะบอกว่าทุกคนคือทุกคนเขารักแล้วเขาก็หวังดีกับเราอะไรเงี้ยคือมีหลายคนที่ออกมาแสดงความรักแสดงความหวังดีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ว่าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความคิดเห็นของเขาอะ
อืมแล้วตอน
แต่ว่าเจอกันวันพุธหนูก็เตรียมขอโทษมา
ใช่ก็ต้องเอา message คำขอโทษที่พี่สาวฝากมาไปเป็นตัวแทนไปส่งให้เขา
พี่โอพี่ขออนุญาตถามหน่อยสิตั้งแต่เราจบความสัมพันธ์กันคือเราก็ไม่ได้มีเจอหรือติดต่ออะไรกันเลยเหรอ
ไม่ได้ติดต่อหรือว่าพูดคุยกันไหม
เอ่อจริง ๆ แล้วเราเจอกันในงานครับผม
อืมที่ถ่ายใช่ไหม
ก็คือ ใช่ที่ถ่ายงานของช้างครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีหมายถึงว่ามีแคมเปญร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้เจอกัน
มีเปิดตัว ในอาทิตย์วันพุธ
อีกทีหนึ่ง วันพุธหน้า แต่ว่าเราไม่ถ้านอกเหนือจากงานเราไม่ได้คุยอะไร
แล้วแล้วเรายังเป็นเพื่อนกับเขาได้อยู่ใช่ไหมครับ
เออ
จริงๆเรายังเป็นเพื่อนกับเขาได้ครับ
หรือว่าแบบ
คือเราไปถ่ายงานด้วยกันมาแล้ว แล้วบรรยากาศในกองคือราบรื่นปกติเลยก็คือทุกคนเป็น
ครับ
professional มากสามารถทำงานด้วยกันได้ ไม่ทำให้ทีมงานหรือใครเพื่อนๆใด ๆ รู้สึกอึดอัดเลย หรือคือเรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันได้นะ เราทำงานด้วยกันได้ครับผม แล้วเราก็รู้สึกว่า เออเราก็ยังเป็นแบบ คือพี่หกปีที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่นานแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีคือเราอยากจะจดจำแต่ว่าสิ่งที่มันดีๆเอาไว้คือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันได้อะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่แบบว่าเออเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยเขาได้
สิ่งดีๆแล้วแล้วตอนนี้พี่โอบมีวิธีฮีลใจตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้ ไอเนี่ยครับให้ให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม
เออ จริงๆแล้วเนี่ยโอบว่า คนรอบข้างช่วยโอบได้เยอะมากๆเลยนะคือโอบรู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยคือพอวันหนึ่งที่เราแบบ เราเหนื่อยเราท้อเราเศร้าเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ่อทุกๆคนน่ะ จะเข้ามาคอยช่วยให้กำลังใจโอบกันเต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะใครก็ตามจะเพื่อนจะพี่จะน้องหรือว่าจะเป็นทางครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบ support โอบเต็มที่มากๆเลยมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งที่เราล้มอ่ะหรือว่าวันหนึ่งที่เรารู้สึกแบบ เศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบเราเห็นคนว่าเราเห็นคนที่รักเรามากมายแบบเยอะมากๆจริงๆครับ
แล้วเรื่องหัวใจตอนนี้ก็คือขอปิดไว้ก่อนไหมครับหรือว่าเปิด
เออ
เปิดใจแล้ว
จริงๆตอนนี้อาจจะต้อง เว้นระยะไปสักนิดนึงดีกว่าคือเราก็รู้สึกว่าเออมันมันก็ค่อนข้างมันเป็นความรักระยะนานนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็ เออเราอยากจะ ขอพักไว้แป๊บนึงดีกว่า
เออ ถ้าพี่โอบมีอะไรจะฝากถึงที่หลายๆคนเป็นห่วงเราเออขอบคุณ
ครับ
พูดเลย
ใช่ใช่ใช่ก็จริงๆแล้วอะครับทุกโอบเชื่อนะว่าทุกคนน่ะมีความเห็นเป็นของตัวเองคือโอบรู้สึกว่า รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แบบว่าออกมาแสดงความรักกับโอบหรือว่าออกมามาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาให้ มาให้ความรักกับโอบอย่างเงี้ยโอบรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วโอบก็อยากจะ วันนี้โอบได้ออกมาพูดแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ฟังจากสิ่งที่โอบพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สบายใจขึ้นไหมคะได้พูดบ้างแล้ว
สบายใจขึ้น
อ่า
สบายใจขึ้นเยอะเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออ ใช
ได้
่
พูดสักทีเนาะครั้งแรกอะเนาะ
ใช่ได้พูดสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็